สวัสดีครับวันนี้น้องโขนเด็กเริ่มเก็บพระนะครับ วันนี้จะมารีวิว พระนะครับที่โขนเองเนี่ยใส่ไปในกรอบพระนะครับ ที่กรอบพระเนี่ยที่โขนรีวิวกรอบพระไปคลิปที่แล้วนะครับ อันนี้ก็ใส่พระมาแล้วนะครับ อาจจะไม่หมดนะครับ เพราะว่าโขนเองก็ไม่ได้สั่งมาเยอะนะครับ อ่ะอันนี้เราจะเริ่มจากข้างบนลงข้างล่างนะ อันนี้จะเป็นสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังโฆสิตารามนะครับ กรุงเทพมหานคร อันนี้เป็นหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมานะครับ อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมา ผมจะเก็บเหรียญหลวงพ่อคูณไว้เยอะนะ อันนี้เป็นพระผงสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังโฆสิตารามเหมือนกันเหมือนกับองค์นี้เลย อันนี้จะเป็น ล็อกเก็ต หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะฮะข้างหลังเนี่ยจะเป็นตะกรุดที่ท่านฝังไปในเนื้อของลูกศิษย์ นะถ้าใครติดตามหลวงพ่อคูณเนี่ยจะรู้เลย ว่าตะกรุดเนี่ยเอาไว้ฝังในเนื้อของลูกศิษย์ อันนี้เป็นหลวงพ่อรวยปาสาธิโกวัดตะโก อำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยา อันนี้ก็หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับนี่ก็เป็นหลวงพ่อรวยวัดตะโกเหมือนกันนะ อำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเอาข้างล่างมั่ง อันนี้หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงจังหวัดนนทบุรีอำเภอปากเกร็ดนะบ้านผมเองนะครับ อันนี้เป็นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาทนะครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐม นะครับนี่ อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะฮะนี่ ก็มีเป็นประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องโขนเด็กเริ่มเก็บพระด้วยนะครับขอบคุณครับ